วันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆครับ iPhone ที่ผมชอบที่สุดในปีนี้คือรุ่นนี้ครับ iPhone 15 รุ่นธรรมดา จะเป็นยังไงวันนี้ไปชมกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง First-Blog ของผมกันด้วยนะ เหตุผลนะครับที่ผมรู้สึกว่าเจ้าตัว iPhone 15 นะครับเป็นเครื่องที่ดีพอ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยเรามีคลิปนะครับรีวิวเจ้าตัว iPhone 15 กันไปแล้วก็ฝากกันไปดูกันด้วยนะครับที่ช่อง The Peak เนาะสำหรับวันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆนะครับของเครื่องนี้อย่างแรกเลยครับคือเจ้าตัวชิปเซ็ตนะครับตัวเนี้ยเป็นเป็น iPhone 15 ที่ใช้ เอ สิบหก Bionic ใช่ไหมครับตัวนี้แรงเพียงพอซึ่งผมต้องบอกว่าจริงๆมันแรงสำหรับผมนะมันแรงเพียงพอแล้วก็แรงมากๆนะครับตั้งแต่ iPhone สิบสาม ขึ้นมา ตัวนี้ด้วยความที่เป็น iPhone 15 ใช้ชิป iPhone สิบสี่ Pro ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับคือไม่ต้องกังวลเรื่องความแรงเลย เรื่องที่สองนะครับคือกล้องที่ดีพอแล้ว ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์กล้องหน้านะครับที่ตัวเดียวกับเจ้าตัว iPhone สิบสี่ Pro กล้องหลังได้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้ว ส่วนตัวผมใช้เจ้าตัวเลนส์นะครับคูณสองค่อนข้างจะเยอะเนาะนี่ ให้ดูนะครับ เลนส์คูณสองค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งตัวนี้เลนส์คูณสองอ่ะคือปกติพอเป็นรุ่นธรรมดาใช่ไหมครับคุณจะได้เซ็นเซอร์ สิบสอง ล้านพิกเซลเนาะที่เซ็นเซอร์หลักทำให้เวลาคุณ crop คูณสองอ่ะมันคุณภาพมันไม่ได้ แต่ตอนนี้มันได้แล้วนะครับก็คูณสองคุณภาพก็เหมือนคูณหนึ่งเลย เพราะว่าด้วยความเซ็นเซอร์หลักเป็น สี่สิบแปด ล้าน ตัวนี้เป็น สิบสอง ล้าน มันก็มีการ crop แล้ว ซึ่งมันก็จะให้รูปนะครับที่ สิบสอง ล้าน มันก็เลยให้คุณภาพนะครับที่บอกเลยครับว่าเพียงพอนะครับ แล้วก็พอใจสำหรับผมมากๆเนาะ ข้อถัดไปนะครับที่ผมจะแนะนำเจ้าตัว iPhone 15 ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็น body ที่มันมีความโค้งนะครับ โค้งกว่าเจ้าตัว iPhone 15 Pro เอ่อยิ่ง iPhone สิบสี่ Pro อะลืมไปได้เลยคือตัวนั้นนะมันมีความเหลี่ยมมากๆทำให้มันตัวเครื่องนะครับมันจับไม่ค่อยถนัดนั่นเอง ตัวนี้ถือว่าออกแบบมาดีมากแม้ว่าเฟรมจะไม่ใช่ไทเทเนียม แต่ก็จะมีน้ำหนักนะครับที่เบากว่าเจ้าตัว iPhone 15 Pro ด้วยความที่อ่ะ กล้องมันน้อยกว่านู่นนี่อะไรพวกนี้นั่นเองครับ ข้อถัดไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเจ้าตัว iPhone 15 ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้เคลมนะครับว่าแบตเตอรี่จะได้เท่ากับเจ้าตัว iPhone 15 Pro ซึ่งมันก็ทนนะครับผมสามารถใช้งานได้ทั้งวันแบบ daily use เนอะแบบสบายๆทำให้คุณนะครับไม่ต้องกังวลในการใช้งานอะไรเลยระหว่างวันตัวนี้ อย่างมากคุณก็หานะครับเจ้าตัว power bank ที่เป็น MagSafe ตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งมาแปะไว้สัก ห้าพันหรือครับหรือว่า หมื่น แอมป์ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วมากๆครับ อีกหนึ่งข้อดีครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคือตั้งแต่ iPhone สิบสอง นะครับตัวจอมันจะได้เจ้าตัว Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ เนาะทำให้คุณภาพนะครับมันดีมากๆ แม้ว่าตัวนี้นะครับจะไม่ใช่ขนาดแบบเป็นจอนะครับที่เป็นเจ้าตัว ProMotion ยังเป็นจอนะครับที่เป็นเจ้าตัว หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ แต่มันก็ให้คุณภาพนะครับที่ดีคือสีสันต่างๆมันดีแต่ frame rate นะครับมันก็จะไม่ได้สู้นะครับพวกรุ่น Pro Pro นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ไม่มีเจ้าตัว เอ โอ ดี นะครับหรือว่า Always On Display ด้วย ส่วนตัวผมเฉยๆกับเจ้าตัว Always On Display เพราะว่าอย่าง สิบสี่ Pro 15 Pro ผมก็แทบไม่ได้เปิดเลยครับ รวมๆก็คือจอสวยนะครับ แต่ frame rate อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ในการใช้งานทั่วไปดูหนังนะครับดู YouTube โทรศัพท์เล่น Facebook หกสิบ เฟรมเหลือๆแล้วครับ เรื่องสุดท้ายครับที่ผมอาจจะแนะนำเจ้าตัว iPhone 15 เครื่องนี้ก็คือราคาที่มันคุ้มค่าครับ ราคาเครื่องนี้เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าคุณซื้อออนไลน์คุณซื้อติดโปรต่างๆเออนะครับ ราคาก็จะไม่ถึงเลข สามหมื่น ซึ่งก็ถือนะครับว่าเป็น iPhone เครื่องหนึ่งที่ราคากลางๆนะครับ ไม่ได้มีความแบบแพงมากโหดมากสูงมากอะไร ซึ่งส่วนตัวนะครับมันก็เลยเป็น iPhone ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดในปีนี้ ความคุ้มค่า overall มันดีมาก กล้องดีจอดีนะครับลำโพงดีทุกอย่างมัน perfect ไปหมด ทุกอย่างมันได้ใช้งานนะครับแบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นสรุปสั้นๆเนาะของเจ้าตัว iPhone 15 เป็น iPhone ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับได้ซื้อมากที่สุดนะครับในปีนี้ไม่ต้องไปซื้อหรอกครับ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ Pro จริงๆอ่ะตัวเนี้ยเพียงพออยากได้จอใหญ่ก็ไป สิบห้า Plus นะครับถือว่าโอเคมากๆแล้วครับทั้งนี้ครับผมก็ได้ทำรีวิวเจ้าตัว iPhone 15 ตัวนี้นะครับเต็มๆซึ่งต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ผมได้ทำรีวิว iPhone 15 เครื่องนี้นะครับแบบเต็มๆแล้วก็สามารถเข้าไปดูนะครับได้ที่ทางช่อง The P นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง First-Blog ของผมด้วยใครที่ชอบไม่ชอบอะไรนะครับหลังจากที่คุณได้ใช้งาน iPhone 15 เครื่องนี้ก็มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ